เล่นซ่อนหากันไหม
ใครอะออกมา
เล่นซ่อนหากันไหม
ถามว่าใคร ไม่ได้นะเว้ย
เล่นซ่อนหากันไหม
มีวิญญาณกำลังติดตามคุณอยู่ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากด้วย มีวิญญาณกำลังติดตามคุณอยู่ เธอเป็นผู้หญิงที่สวยมากด้วย
หนึ่ง
น้ำน้ำมันเหรอ ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ คนตายก็คือคนตาย จะไม่อยู่ด้วยกันได้ยังไง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ฉันไม่ได้ฉันไม่ได้คิดจะฆ่าแก แกมันโง่เองอะ ฉันไม่เกี่ยวด้วยนะเว้ย
แปด
ถ้าแกจะโกรธอะแกก็ไม่โกรธเอกสิ ถ้าเขาไม่คิดจะขอแกแต่งงานอะแกก็ไม่ต้องมาตายแบบนี้
เก้า สิบ ใครถูกหาเจอ ตาย